สวัสดีครับนี่คือบทวิเคราะห์ ONE ลุมพินีศุกร์ที่ 27 มิถุนายนโดยหงส์แดงสุรินทร์ ONE ลุมพินีศุกร์ที่ 27 เนี่ยเป็น ONE ลุมพินีนัดบิ๊กนะ ONE ลุมพินี 114 หงแดงมองว่าเป็น ONE ลุมพินีนัดบิ๊ก แฟน ONE ลุมพินีพลาดไม่ได้แฟนช่อง 7 SD พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเพราะว่าเป็นระดับขุนพลแถวหน้าของเมืองไทยโอ้โหวันนี้ขนลงจอตู้นะ แฟน ONE พลาดไม่ได้ วันนี้มาพร้อมคอนเทนต์เด็ดนะบทวิเคราะห์ ฟอร์มล่าสุดอาวุธที่ใช้ประกอบการต่อสู้นะพร้อมมวยรักมวยชอบเสิร์ฟส่งตรงถึง FC โดยหงแดงเหมือนเดิมชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไม่มีตัวช่วยแอดหง118แอดหง118จิ้มมวยรักมวยชอบออกตัวมวยรักมวยชอบโอ้โหวันนี้มาแปลก มาบทวิเคราะห์ ONE ลุมพินีถือว่าเป็น EP ต้นๆเลยก็ว่าได้ มาที่คู่ 6 กันนะ FC นี่ถือว่าเป็นคู่เอกอินเตอร์เลยนะ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลวันนี้ดวลกับรามาดานออนดัต125 นะนี่คือ1คู่ฮิตฮอต ที่แฟน ONE ลุมพินีพลาดไม่ได้ ชาติพยัคฆ์เนี่ย26 จากสตูลนะ สายเกียรติเพชรซ้อมอยู่เกียรติเพชรนะภายใต้การดูแลของเทรนเนอร์แขก ขณะที่รามาดานออนดัตเนี่ยซ้อมอยู่ไทเกอร์มวยไทย เป็นนักสู้วัย 18 จากเลบานอนนะ ชกมวย ONE มาเนี่ย3ไฟแล้ว ขณะที่ชาติพยัคฆ์เนี่ยชก ONE มา7ไฟไร้พ่ายส่วนรามาดานออนดัตเนี่ย3ไฟไร้พ่ายเรามาเช็คฟอร์มล่าสุดนะ ฟอร์มล่าสุดของชาติพยัคฆ์เนี่ยชนะคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ ชนะก้องชัยชไหนดอนเมืองชนะนอกยก2คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือขณะที่ รามาดานออนดัตเนี่ยชนะนอกยก1ยางดำจิตเมืองนนท์ชนะ พิชิตชัยพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะสุดท้ายชนะก้องชัยชไหนดอนเมืองโอ้วันนั้นต่อยก้องชัยหล่นนะแล้วก็เบียดเฉือนชนะปลายๆชาติพยัคฆ์เนี่ยประเภทเปิดเกมนะขาแรกขาลุยต่อยมวยไทย5ยกนี่ถือว่าเป็นมวยเข่าในนะโอ้ไม่น่าเชื่อว่าชาติพยัคฆ์จะมาต่อย ONE ลุมพินีแล้วไปได้สวย7ไฟที่ผ่านมาของชาติพยัคฆ์นี่ไร้พ่ายเปิดเกมนะ เตะขวาต่อยขวาศอกคม หมัดดีนะในเหนียวแน่นครบเครื่องเลย ขณะที่รามาดานออนดัตเนี่ย ประเภทขวาเปิดเกมนะเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัวหมัดนี่ใช้ได้ดีมากๆมวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงมองไปที่ชาติพยัคฆ์หงแดงมองว่ากระดูกมวยเบอร์มวยของชาติพยัคฆ์เนี่ยไม่ธรรมดาหัวจิตหัวใจของชาติพยัคฆ์เนี่ยไม่ธรรมดา วันนี้นะมวยคู่นี้เบียดบท รามาดานออนดัสเจอลูกหนักๆของชาติพยัคฆ์วันนี้ ยืนได้ไหม ปกติ เจอนี่นะเจอมวยมีชื่อเนี่ย รามาดานออนดัสเนี่ยไม่สามารถน็อกได้วันนี้มาเจอเขาเรียกว่าตัวแม่แหละตัวแป้ง ของ สายเกียรติเพชรอย่างชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลซึ่งวันนี้ถ้าชนะสวยๆเนี่ยลุ้นสัญญาวันได้เลยวันนี้หงแดงชอบไปที่ชาติพยัคฆ์นะชอบไปที่หัวจิตหัวใจวันนี้ชาติพยัคฆ์ จะเบียดเฉือนชนะรามาดานออนดัส แบบ เบียดเบียดนะลุ้นนับน็อกได้เหมือนกัน มาที่คู่2คู่7นะ FC คู่7เนี่ย ก้องชัยไฉนดอนเมืองวันนี้เจอคู่ปรับเก่า คมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ125มวยคู่นี้เจอกันมาแล้ว2ครั้งในวันลุมพินีนะเป็นคมเพชรชนะได้ทั้ง2ครั้ง <coughs> ก้องชัยเนี่ยนะ22จากบุรีรัมย์นะซ้อมอยู่ แสงเทียนน้อยนะขณะที่คมเพชรเนี่ย จากโคราช25ซ้อมอยู่สารวัตรเสือ เรามาดูฟอร์มล่าสุดนะก้องชัยเนี่ยแพ้รามาดานออนดัสชนะชาติแพ้ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ชนะนอกยก2โชคปรีชาพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ขณะที่คมเพชรเนี่ยแพ้ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลชนะเทพทักษิณสสอนศิลป์แพ้นอกยก2ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล มวยคู่นี้เคยเจอกันมาแล้ว2ครั้งเป็นคมเพชรชนะ2ครั้ง ซ้ายเนี่ยก้องชัยนะประเภทซ้ายยาวซ้ายจัดจ้านส่วนคมเพชรนี่ขวาหลากหลายฝีมือครบเครื่องแข้งขวาหมัดขวาเข้าออกรวดเร็วสเต็ปของอาวุธนี่เร็วนะ มวยคู่นี้หงแดงมองว่าเป็นมวยแพ้ทาง ก้องชัยเนี่ยชกวันลุมพินีมาแล้ว13ไฟนะ FC ชนะ8แพ้5ขณะที่คมเพชรเนี่ยชกวันลุมพินีมาแล้ว9ไฟ ชนะ6แพ้3มวยคู่นี้วันนี้หงแดงมองว่าเป็นมวยแพ้ทางวันนี้หงแดงชอบไปที่คมเพชรชอบไปที่อาวุธหนักแรงรวดเร็ว นะรวดเร็วมองว่าหลากหลายกว่าวันนี้จะย้ำแค้นก้องชัยไฉนดอนเมืองได้อีกครั้งหนึ่ง มาที่คู่8นะ <coughs> คู่8สุขุมวิทบอยบางนา หรืออันสุขุมวิทวันนี้เจอกับอัสลามจร ออติคอฟ135เพชรสุขุมวิทเนี่ยซ้อมอยู่อันสุขุมวิทนะปีนี้27แล้วจากนครศรีขณะที่อัสลามจรเนี่ย22จากอุซเบกิสถานนะโอ้ขอบอกว่า เป็นคู่มวยที่น่าติดตามอีกคู่หนึ่ง เพชรสุขุมวิทเนี่ยฟอร์มล่าสุดแพ้ก้องศึกแฟร์เทค แพ้ดวงสมพงษ์จิตเมืองนนท์สุดท้ายสวยงามมากๆนะชนะนอกยก2ซิลวิอูวินเตสโอ้โหวันนั้นมาอย่างโหด ขณะที่อัสลามจรนะอัสลามจรเนี่ยเขาถือว่า เป็นมือปราบนะ FC มือปราบนักมวยไทย อัสลามจรฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะนอกยก3ยอดทองไทยสสมหมายชนะป้อมเพชร วันชนะป้อมเพชรพานทองยิมสุดท้ายชนะเด็ดดวงเล็กวันของโอม เพชรสุขุมวิทนี่ชกวันมาแล้วทั้งหมดนะ8ไฟต์ชนะ4แพ้4ขณะที่อัสลามจรนี่7ไฟต์ ชนะทั้ง7ไฟต์ไม่มีแพ้เจอนักมวยไทยทั้งสิ้นนะ เพชรสุขุมวิทนี่เป็นมวยขวาเปิดเกมระยะหลังนี่หมัดใช้ได้ดีนะได้ สมรักคำสิงห์มาช่วยเทรนในเรื่องของหมัดทำให้เกมการชกของเพชรสุขุมวิทนาทีนี้หงแดงมองว่าดีมากๆนะกล้าออกอาวุธมีความมั่นใจนะถือว่าแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นขณะที่อัสลามจรโอ้สั่งโอเลี้ยงมากินได้เลยเป็นนักสู้จากอุซเบกิสถานเป็นแชมป์มวยไทยสมัครเล่นโลกโอ้โหชกมวยไทยตั้งแต่รุ่น12 10เด็กๆน่ะ โอ้แล้วชกมวยไทยมาตลอดกระดูกมวยไทยนี่ไม่เป็นรองเลย เป็นมือปราบนักมวยไทยนะเป็นมวย ขวานะเป็นมวยขวาขยับเวทขึ้นมาชกน้ำหนักใหญ่ขึ้นนะ เป็นมวยขวาแข้งขวาหมัดขวา หมัดนี่หนักแรงนะ เข้าออกรวดเร็วอาวุธเนี่ยต่อยเป็นชุดเป็นมวยมีนาทีทอง มวยคู่นี้วันนี้หงแดงชอบไปที่อัสลามจรใน FC วันนี้หงแดงมองว่าอัสลามจรดูว่าหลากหลายเร็วกว่านะ วันนี้หงแดงมองว่าในแง่ของยุทธศาสตร์การโจมตีเนี่ยอัสลามจรดูว่าคล่องแคล่วคล่องตัวกว่า อาวุธหมัดนะพันเนี่ยมองว่าคมกว่าวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรสุขุมวิทบอยบางนาสนุก มาที่คู่9คู่9นี่ไม่ธรรมดานะ เขาเรียกว่า เป็นพวกพระเอกโซเชียลก็ว่าได้นะพระเอกโซเชียลปตท.อภิชาติฟาร์มหรือปตท. พีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะเจอ เอเลียส อับเดลลาอีฝรั่งเศสปตท.เนี่ย27จากชลบุรีนะขณะที่เอเลียสเนี่ย22จากฝรั่งเศสปตท.นี่ชกอยู่ไทยไฟนะ FC ชกในรูปแบบ3ยกนวม เป็นพวกพันมือนะใช้ผ้าพันมือผ้าเจ็ดพันมือ ล่าสุดเนี่ยชนะไต้หวันนะ โอ้วันนั้นโดนไต้หวันต่อยเอียง ขณะที่เอเลียสเนี่ยเป็นนักสู้จากฝรั่งเศสวัย25เก่งไปทางคิกบ็อกซิ่งนะ ชกมาประมาณ 6-7 ไฟต์แล้วชนะ6แพ้1ปตท.นี่เป็นมวยขวาเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดต่อยลำตัว ศอกคม ศอกนี่ใช้ดีได้ดีมากๆขณะที่เอเลียสเนี่ยเอเลียสเป็นมวยขวาใน FC ถนัดคิกบ็อกซิ่ง เป็นมวยพื้นๆเลยมวยแข้งขวาหมัดขวามวยคู่นี้วันนี้ หงแดงมองว่าปตท.ดีกว่าเยอะนะวันนี้ถ้าไม่พลาดนะ ยาวๆนี่ปตท.หนักแรงกว่าวันนี้เดินเบียดเดินชน กระดูกมวยเบอร์มวยดีกว่าเป็นเข่งวันนี้ปตท.จะเบียดเฉือนชนะ เบียดชนะเอเลียส อับดาเลอีจากฝรั่งเศส สนุก มาที่คู่10คู่10โอ้คู่นี้น่าดูมากๆแสงอาทิตย์ลูกทรายกองดินวันนี้เจอเสือแบล็กทอพาน49 145แสงอาทิตย์เนี่ย21จากคลองสามวากทมนะ เป็นน้องเมียรถถังขณะที่เสือแบล็กเนี่ยทอพาน49 28จากเพชรบุรี แสงอาทิตย์เนี่ยโอ้โหเก่งมากนะ FC ทั้งมวยไทยมวยสากล ล่าสุดฟอร์มล่าสุดเนี่ย ชนะคะแนนซูบาเยวันนะวันนั้นชกในรูปแบบ คิกบ็อกซิ่ง นี่เป็นการชก ONE ลุมพินีครั้งแรกของแสงอาทิตย์ แสงอาทิตย์นี่เคยชกสากลเคยเจอกับกุหลาบดำนะ FC แล้วก็เคยเจอฟิลิปเป้โลโบในรูปแบบมวยไทย5ยกมาแล้ว มวยคู่นี้แสงอาทิตย์เนี่ย ขวานะ โอ้โหสเต็ปการออกอาวุธ การันตีเลยว่าครบเครื่องหลากหลาย ขณะที่เสือแบล็กเนี่ยเสือแบล็กฟอร์มล่าสุดนะแพ้น็อกเคียมรันยก1แพ้น็อกยก3กุหลาบดำสจเปียกอุทัยแพ้มิทรี ตอบ คอปตุนนะ ถือว่าเป็นนักชกที่ได้เซ็นสัญญา ONE แต่3ไฟต์ล่าสุดนี่เปื่อยมากชก ONE มาแล้ว9ไฟต์ชนะ6แพ้ ชนะ6แพ้3นะ FC เสือแบล็กนี่ซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้าย ศอกดีเข้าออกรวดเร็ว มวยคู่นี้วันนี้นะหงแดงชอบไปที่แสงอาทิตย์นะ FC มองว่าแสงอาทิตย์นี่ครบเครื่องหลากหลายกว่า อายุอาจจะน้อยแต่หงแดงมองว่ากระดูกมวยเบอร์มวยของแสงอาทิตย์นี่ดีกว่าเสือแบล็ก วันนี้นะมองว่าครบเครื่องหลากหลายกว่า แสงอาทิตย์จะชนะเสือแบล็กทอพาน49สนุก มาที่รองคู่เอกเสกสรรอขวัญเมืองวันนี้ดวลกับเมืองไทยพีเคสัญชัยมวยไทยยิม140มวยคู่นี้ถ้าเกิดว่าบอกว่าต่อยมวยไทย5ยก4ไฟเนี่ย เมืองไทยไม่เคยชนะเลยโอ้โหทุกคนจะร้องว่าจริงไหมเนี่ย จริง ไฟนี้ถือว่าเป็นไฟที่5ที่เจอกันในรูปแบบนะมวยไทยเหมือนกันแต่3ยกวันลุมพินีนวมเปิด เมืองไทยเนี่ย36แล้วนะ FC จากนครไม่ใช่เสกสรรนี่36จากนคร ส่วนเมืองไทยนี่31จากบุรีรัมย์ เสกสรรเนี่ยล่าสุดนะชนะน็อกยก2เลียมแฮร์ริสันชนะ ซอยลินอูสุดท้ายแพ้น็อกยก3เอซา เทนพาว ขณะที่เมืองไทยเนี่ยแพ้นักรบแฟร์เทคชนะน็อกยก3ก้องศึกศิษย์สารวัตรเสือสุดท้าย ชนะน็อกอิบรากิมอับดุลเมซิคอฟ เสกสรรชกวันมาแล้ว14นะชนะ12แพ้2ขณะที่เมืองไทยเนี่ย ชกวันมาแล้ว13ชนะ9แพ้4มวยคู่นี้เปิดเกมด้วยกันทั้งคู่เสกสรรคนไม่ยอมคนขณะที่เมืองไทยเนี่ย ศอกผีดิบ อาวุธศอกนี่เขาบอกว่าฉกาจฉกรรจ์ขณะที่เสกสรรคนไม่ยอมคนอีกครบเครื่องหลากหลาย มวยคู่นี้ วันนี้นะ FC หู ถ้าพูดถึงว่าตามฟอร์มตามอาวุธแล้ววันนี้ก็ต้อง เสกสรรนะ FC หงแดงไปมองไปที่เสกสรรนะ วันนี้หงแดงมองว่า ไอ้เปิด นวมเปิด4 ออนเนี่ยเปิดนิ้ว4 ออนเนี่ยมองว่าเสกสรรได้เปรียบนะ FC ในเรื่องของการโจมตีวันนี้หนักๆโดยเฉพาะลูกหมัดเนี่ย วันนี้เมืองไทยกันได้ไหม วันนี้กันหมัดได้ไหมถ้ากันหมัดได้วันนี้ก็สวยแล้วครับคุณเสกสรรเดินเข้าไปดักบวกหมัดบวกศอก ดักเสียบอาวุธยาวๆวันนี้เบียดบทเบียดบทหงแดงยังเชื่อไปที่เสกสรรโอเค อายุอาจจะเยอะไปนิดนึง แต่ลูกทาสทรหดอดทนคนไม่ยอมคน4ไฟที่ข่มอยู่เนี่ยมันทำให้เสกสรรวันนี้ จะต้องตั้งใจเป็นพิเศษ วันนี้นะชอบเสกสรรให้ FC หงแดงชอบไปที่เสกสรรอขวัญเมือง วันนี้จะย้ำแค้นเมืองไทยในรูปแบบ3ยก นวมเปิดนิ้ววันลุมพินี114ได้สนุก มาที่คู่เอกฟิลิปเป้โลโบ เจอกับกุหลาบดำสจเปียกอุทัย145ฟิลิปเป้เนี่ย จากบราซิลนะ32กุหลาบดำ26จากสุรินทร์ซ้ายอุกาบาต ฟิลิปเป้นี่ชกวันมาแล้ว7ไฟต์ชนะ4แพ้3ล่าสุดเนี่ยแพ้น็อกยก3โจนาธานเฮกตี้ แพ้นาบิลอานานสุดท้ายชนะน็อกยก3เสมาเพชรแฟร์เทค ขณะที่กุหลาบดำเนี่ย เขาเรียกมือปราบนะ ถ้านักมวยต่างๆเนี่ย เขาจะเป็นถ้าเป็นตำรวจในประเภทกองปราบจับได้ทั่วประเทศอะไรทำนองนี้ กุหลาบดำเนี่ยซ้ายอุกาบาตมือปราบนักสู้นักชกชาวต่างชาตินะ นักชกไทยนี่แพ้ได้แต่ต่างชาติเนี่ยกุหลาบดำแพ้ไม่เป็น3ฟอร์มล่าสุดชนะเสือแบล็กทอพราน49ชนะ จอห์นลีนิเกอร์สุดท้ายชนะน็อกยก1เฟอร์ซานซีเช็ค กุหลาบดำชกวันมาแล้ว15ชนะ10แพ้5ขณะที่ฟิลิปเป้นี่ชกวันมา7ชนะ4แพ้3ฟิลิปเป้นี่ขวานะ ขวาแข้งขวารูปร่างดีแข้งขวาหมัดขวาเข้าออกรวดเร็วตวัดก้านคอเก่ง หมัดคมขณะที่กุหลาบดำแน่นอนแหละซ้ายอุกาบาต หมัดนี่ต้องหนักสั่งได้ ในเหนียวแน่นกุหลาบดำเดิมทีนี่เป็นมวยในอาชีพ พักหลังมานี่ต่อยคู่ต่อสู้หลับหล่นผันตัวเองมาเป็นมวยหมัดโดยปริยาย ตีนซ้ายก็หนักนะ FC มวยคู่เอกวันนี้นะวัน114เนี่ยวันนี้หงแดงชอบไปที่กุหลาบดำมือปราบต่างชาติ วันนี้กุหลาบดำจะเบียดเฉือนชนะฟิลิปเป้โลโบ เบียด นี่คือวันลุมพินี114ใหม่ถอดด้ามโดยหงแดงสุรินทร์ FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วย ชอบก็นำ ไปประกอบการต่อสู้ได้ ส่วนถ้าไม่ชอบก็สวนประมาณนั้นเลยนะ FC เรามาดูมวยรักมวยชอบนะ มวยรักมวยชอบวันลุมพินีมีเหมือนกัน ชอบหนึ่งเลยวันนี้หงแดงชอบไปที่ ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล วันนี้ดูว่ากระดูกมวยเบอร์มวยดูดีกว่าเยอะดูดีกว่าเป็นเข่งหงแดงมองว่า รามาดานออนดัสนี่ต่อยไม่ลง วันนี้เจอเบียดหนักๆของชาติพยัคฆ์ วันนี้ชาติพยัคฆ์จะเบียดเฉือนชนะรามาดานออนดัส นี่คือชอบหนึ่ง ชอบสองไล่ไปเลยคมเพชรศิษย์สารวัตรเสือ วันนี้คมเพชรมองว่าครบเครื่องหลากหลายกว่า มวยคู่นี้หงแดงมองว่าเป็นมวยแพ้ทาง วันนี้คมเพชรจะย้ำแค้นชนะก้องชัยชนะดอนเมืองได้อีกครั้ง ส่วนชอบสามวันนี้ อัสลามจอนอาติคอฟ วันนี้ชอบสาม วันนี้ถือว่าเป็นมือปราบนักมวยไทย เป็นผู้การกรองกองปราบเป็นมือปราบนักมวยไทยต่อยมวยไทยนะโอ้โห7ไฟต์นี่เจอนักมวยไทยทั้งสิ้นชนะนักมวยไทยทั้ง7ไฟต์วันนี้เจอเพชรสุขุมวิท ขอบอกว่าเป็นงานหนักของเพชรสุขุมวิทวันนี้หงแดงมองว่าอัสลามจร ออติคอฟนี่ครบเครื่องหลากหลายเข้าออกรวดเร็วโจมตีเร็วหมัดคมวันนี้จะเบียดเฉือนชนะเพชรสุขุมวิทนี่คือชอบ3ส่วนชอบ4วันนี้ปตท PK กระดูกมวยเบอร์มวยดีกว่าเป็นเข่ง วันนี้นะปตท จะชนะเอเลียส ขาดลอย นี่คือชอบ4ชอบ5แสงอาทิตย์โอ้โหวันนี้แสงอาทิตย์ วันนี้ครบเครื่องหลากหลายกว่าวันนี้จะชนะเสือแบล็กนี่คือชอบ5ส่วนชอบ6วันนี้นะโอ้โหมันก้ำกึ่งระหว่างเมืองไทยกับเสกสรรแต่ก็ต้องชอบไปที่เสกสรรนะ FC วันนี้ถือว่าต่อยในระบบนวมเปิดนิ้วเนี่ยเสกสรรได้เปรียบ วันนี้ ชอบ1 2 3 4 5 6ชอบ6เสกสรร <laughs> ส่วนชอบ7ชี้ไปที่มือปราบนักชกต่างชาติกุหลาบดำวันนี้ลุ้นนับน็อก กุหลาบดำ จะลุ้นนับน็อกฟิลิเป้โลโบ ชนะคะแนนก็ได้แต่โอกาสนับน็อกมีสูง ชอบสุดท้ายชอบไปที่กุหลาบดำนี่คือ ONE ลุมพินี 27 มิถุนายน 68 โดยหงแดงสุรินทร์นะเป็น ONE ลุมพินี 114 มองว่าแฟน ONE ลุมพินีมากพลาดไม่ได้ถือว่าเป็น ONE ลุมพินีนัดบิ๊ก FC ชอบกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะ สอบถามเข้ามาได้นะ FC สอบถามเข้ามาได้ นี่คือข้อมูลที่ถือว่าเป็นข้อมูลดีอีกข้อมูลหนึ่งที่ FC สามารถนำไปใช้ประกอบการต่อสู้ พร้อมมวยรักมวยชอบ วันนี้เวลาหมดเวลานะ FC ก่อนจากกันก็ขออวยพรให้ FC ของแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เราจะทำข้อมูลดีๆเหล่านี้เสิร์ฟส่งตรงถึง FC บ่อยๆวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ